นะผมจะให้51 54นะครับ ส่วน9นี่ผมให้98ผมบอกไปแล้วให้98นะครับแล้วก็18ระวัง10ส่วน3ตัวงวดนี้ผมให้195 517อ่ะพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าปู่ให้รวยมาผมจะแจกแล้วครับ เกินมา11นาทีแล้วผมจะไป พักผ่อนแล้วครับ <laughs> พิมพ์คำว่าปู่ให้รวยมานะครับ แล้วกดหัวใจรัวๆนะครับหรือจะมอบดาวให้ก็ได้นะเพจนี้มอบเพจนี้ส่งดาวเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ พิมพ์ปู่ให้รวยมาแม่ รอบสุดท้ายนะใครอยากได้ ครีม2กระปุก200คอควาย1สบู่ นะครับกัญชงบะบกแตงกวา2ก้อน100บาทสอเสือ9สบู่กูต้าขมิ้นมะขามทองคำ2ก้อน101สอเสือ8อันนี้เมื่อกี้ขายดีมาก นกนะครับเกี่ยวกับโชคลาภเงินทองขอบคุณคุณแม่พี่อะไรนะ แม่ที่ส่งดาวให้ด้วยนะแม่อะไรเนี่ย ยาสุดานะครับถ้าเป็นแม่หรือเป็นน้องขอไปนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเป็นพี่เป็นพี่หรือเป็นน้อง ตัวนี้นะใครอยากได้นะแม่ รหัส นก รหัสนอหนู นอหนู98 89 บาทส่งฟรีจ้า หลอกไม่เนียนไปเรียนมาใหม่บอกมันไปฮ่าแค่ชื่อยังสะกิดเลยนะ มันผมไม่เคยแทนตัวเองว่า ไม่เอกผมไม่เคยแทนตัวเองว่าอาจารย์ไม่เอกนะถ้าใครตามผมมาตั้งแต่สมัยที่แบบ ผมเกิดมาตั้งแต่29ไม่มีสำนักอะไรใดทั้งสิ้นนะ จริงถึงแม้ว่า บางช่วงอ่ะมันจะเกิดเหตุการณ์ แบบเรื่องที่มันเป็นเขาเรียกนะผ่ามรสุมอะไรแต่ละปัญหาหลายๆอย่างแต่มันก็ผ่านมาแล้วนะเพราะว่า ผมเป็นคนชอบช่วยเหลือคนแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ เราเป็นคนที่ไม่ลืมบุพการีอยู่แล้วนะครับผมบอกเลยการที่เราช่วยเหลือคนอื่นแล้วแต่ถ้าเราไม่ช่วยเหลือบุพการีนะ ยังไงเราก็ไม่มีวันเจริญแต่ถ้าวันไหน ถ้าเราช่วยเหลือคนอื่นแล้วเราไม่ลืมบุพการี พ่อพระแม่พระยังไงเราก็ไม่มีวันตกเหมือนที่ผมโดนถามว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งคนเราอ่ะนกอ่ะมันบิน มัน คนเราอ่ะอยู่สูงได้มันก็ต่ำได้อย่าทะนงอย่าทะเยอทะยานในตัวของตัวเอง อยู่แบบสมถะอยู่แบบ จะคิดว่านกมันบินสูงอ่ะมันจะตกไม่ได้ปีกมันหักได้เสมอเลยพึงระวังไว้ อ่ะแจกครับ <coughs> เพราะว่า ผม ไม่เคยลืมกำพืชตัวเองอยู่แล้วว่าเรามาจากไหนไม่ใช่ว่าเราดัง โน่นนี่นั่นใครที่เคยเจอตัวจริงอ่ะจะรู้ว่า ไม้อีกก็เป็นแม่อยู่วันยังค่ำไม่เคยหยิ่งไม่เคยถือตัวแต่บางคนแต่ส่วนใหญ่ที่เขาเห็นนะเขาบอกว่าในไลฟ์สดจะดูแก่ ดูมีอายุ แต่พอเจอตัวจริงจะดูแบบดูเด็ก แล้วเขาไม่กล้าคุยเพราะเขาว่าในไลฟ์สดอะจะรู้สึกคุยดุดันแต่เจอตัวจริงอะ แม่จะรู้ว่าผมเป็นแมว <laughs> เพราะผมอะเงียบเงียบกริบเลยผมเงียบกริบแล้วเขาก็จะว่าผมหยิ่งโน่นนั่นอย่างเช่นไปเจอ FC จันทบุรีเนี่ยโอ้เขามารอนั่งถึงเย็นอ่ะเขาก็ไม่กล้าถ่ายรูปว่าเอาผมก็ว่าเอา อยากถ่ายรูปก็บอกแม่คือบอกกล้าว่าบอกกล้าบอกเขาก็บอกกลัวผมหยิ่งก็ผมเล่นตัว เนี่ยเมื่อกลับมาบ้านเนี่ยไปนั่งร้าน ไปนั่ง ลานเบียร์เนี่ย เจอ FC นี่ หน้าแทบชิดกันเลยครับถ่ายรูปนี่ ไปเจอ FC เขาทำหวยนี่ ผมไม่ใช่คนหยิ่งนะครับ เราไม่ใช่คนเล่นตัว เจอตัวจริงเนี่ยยิ่งกว่าแมวอีกผมอะ <laughs> จริง อ่ะ วันนี้รัฐบาลนะปล่อยแล้วนะครับ วันนี้รัฐบาลนะให้เด่น5กับ9ฟัน5นะครับตรงใจใครไหมตรงใจแม่แม่ไหม5157นะครับ98แล้วก็18นะครับ159 517เม็ดเดียวตัดเล่นเลยจ้า059 0509แล้วก็59นะครับระวัง10อัด0งวดนี้อัดไปเลยอัดไปเลยอัดไปเลย50กับ90อัดไปเลยแม่งวดนี้90กับ50ไม่รู้อะชอบงวดนี้90กับ50ระวังด้วยนะอาจจะเป็น6ก็ได้อย่างที่แม่บอก ติดไปด้วย60ทีนี้แม่นะว่าทำไงน้ำหนักลดอุ้ยคนนี้มอบดาวให้100ขอบคุณครับ กินเฮอร์เบอร์ไลท์แม่ กินเฮอร์เบอร์ไลท์ กินเฮอร์เบอร์ไลท์ครับ หลายๆคนทักว่า เครียดหรือเปล่าไม่ได้เครียดครับผมกินเฮอร์เบอร์ไลท์แล้วน้ำหนักมันลงจริง ผลิตภัณฑ์ของเฮอร์เบอร์ไลท์มันเป็นน้ำชามันเป็นน้ำชา มันเป็นน้ำชาขับไขมันนะครับ ลองซื้อมากินนะตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะครับแต่มันลงจริงนะพอผมกินเพราะผมกินมาปีกว่าแล้ว แม่แม่น่าจะรู้อยู่เมื่อก่อนผมกินนะครับ เป็นเฮอร์เบอร์ไลท์ เดี๋ยวเอาให้ดูว่ามันเข้าได้ไหม มันจะเข้าได้บ่น้อง เดี๋ยวผมเอามาให้ดู มันเป็นชาแม่มันเป็นชาแล้วก็มันเป็นโปรตีนผมกินแค่นี้ แล้วก็จะมีน้ำมันตับปลามีวิตามินนะ ชา นี่ครับ นี่จะเป็นตัวนี้ที่ผมกินจะเป็นชา นี่ครับใครกินจะรู้จักอยู่แล้วนะเป็นชาของ Herbalife มันมี2ตัวนะครับนี่แล้วตัวนี้ยกเลิกขายไปแล้วเนี่ยผมกินตัวนี้กับตัวนี้นะครับก็คืออย่างละ2ช้อน แล้วก็มันจะมีเป็นโปรตีนลอตเตอรี่ใครออกไปแล้วก็อด <laughs> เพราะยังไม่จบนะครับผมบอกว่าผมจะให้ดูลอตเตอรี่วันนี้ <coughs> มีแต่ศูนย์นะงวดนี้ผมชอบ09มากเลยงวดนี้แต่ว่าได้ซื้อ06ใครชอบศูนย์รูดศูนย์แม่ใครบอกว่าแม่ไม่ชอบ5ค่ะแม่ชอบ9กับ0รูดจ้า มีความรู้สึกศูนย์จะมางวดนี้ ขอบคุณนะจ๊ะที่เข้ามาติดดูติดตามรับชมนะจ๊ะ เห็นไหมแม่นี่ มี90มี18มี01แล้วก็มี79นะครับ เห็นไหม90หลายครั้งแล้วก็มี09มีอีก มีชุดหนึ่งนะครับ งวดนี้ ไม่มีใครถามเลยว่ามันจะเบิ้ลไหม ไม่น่าจะเบิ้ลนะครับไม่แน่ถ้าเบิ้ลมา99ฟังนะ ถ้าเบิ้ลมางวดนี้99เลยจริง นี่แล้วก็จะมี50 09 09 09 10 97 77 09ถ้างวดนี้